แกะเลย
Looks good. Change the
Boy, it's so happy to open package every day, eh?
I like that. Doesn't matter. I know what is inside, but I still excited to open.
Any snack?
Yes. Wow. This tastes good. This coconut.
Oh, the coconut.
Yeah, you like coconut?
Yeah.
Get it. I give you one. Yeah, I have.
Thank you.
I have six of them.
Wow, thank you. You know, we
I don't know, Sue like that. They coconut.
try
You, do you like coconut?
coconut.
Have to try. รีวิวอันแรก มาถึงก็แกะเลย นี่เป็นมะพร้าวนะ อืม Want try first? They're sweet. There's some kind of coconut. So you want to try?
Try it.
Just a bit.
Try it. <laughs> Try something new.
Yep.
I know, right? This is the only way I ever try something, unless you guys bring it in.
And then you know how you like or not, just whatever. The coconut, that's the real coconut, yeah.
That's a big piece.
It's good, it's sweet.
You see the package?
Thailand.
Oh, I can't read that.
It's Thai.
<laughs>
You can read that. You can read this. You can read that. Right?
Oh. Okay.
Yeah. It's a product of Thailand.
Just look at just just look at the image, not the price. <laughs>
The coconut.
It's not good. It's sweet.
See, you like it. <laughs>
And very fresh, right?
Yeah, it's soft.
Yeah.
I was expecting hard.
Mhm. It is soft.
What are you giving her?
Want to try?
Coconut.
Coconut. That tastes good.
It's good. Yeah, it's soft.
You should get the the banana.
Oh,
Do you like banana?
Which banana?
Huh?
Which banana?
The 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 candy ones where they're they're dried They're like tiny little bananas and they're all cut and dried in they're packaged.
Oh, I have before.
Should I try? I don't think she likes this.
You don't like it?
She the bad one.
Yeah, you're you're
No, I like this.
So you like this one?
Mhm, this is good.
Hmm.
I don't think
I let you guys try everything. <laughs>
This one is good.
How about you?
จะบอกว่า ให้เพื่อนชมชิมนะคะ
You all right?
รอบออฟฟิศเลยนะ แล้วจะมีคนหนึ่งเนี่ยเขานั่งตรงข้ามกุ้งเนี่ย
Not
เดี๋ยวจะให้ดู
not
คนมันกินมะพร้าวมันกินมะพร้าว จะบอกว่าคนนี้ปกติเขาไม่ชอบที่จะลองอะไรหรือว่าชิมอะไรง่าย ๆ นะ กุ้งลองให้เขาชิมมะพร้าวนะคะมะพร้าวนางชอบ ก่อนหน้านี้ให้เขาลองกล้วยตากนางไม่ชอบนะ นางเป็นคนที่ทานอะไรยากมาก จะบอกว่าอร่อย เมื่อกี้ให้แจกเพื่อนไปแล้วหนึ่งห่อ
I know, all you can do.
นี่
Exactly, yep.
อื้อหือ Something for me?
Yeah, this is paid by you, so uh
What is that? Sky Sky High?
Mhm.
Oh.
One of your credit cards.
Yeah, yeah, yeah. Um, go get that. Thank you. Yeah.
You need what?
งานมาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวลองอะไรดี อันนี้เก็บ อันนี้เก็บ เก็บไว้ใต้โต๊ะนี่แหละ อันนี้มีขามหวานกวน จะบอกว่าไม่เคยนะ กุ้งไม่เคยลองมาก่อนนะ
You should tell us
กุ้งไม่เคยลองมาก่อนเลยนะ มียางแกะด้วย เดี๋ยวเอายางเก็บไว้มัดผม
Yeah.
อื้อหือ หวานหวาน อันนี้เป็นมะขามหวาน อันนี้เป็นมะขามเปรี้ยว
I'll change it for future.
นี่ขนาดแพ็กเกจยังไม่เหมือนกันเลยนี่ ถุงเขียวขวยางก็เขียว อืมแล้วกุ้งเองกุ้งชอบเปรี้ยวมากกว่าหวานนะ แต่อร่อยทั้งสองอัน มะขามแก้วจี๊ดจ๊าดนะ มะขามแก้ว อืมอันนี้อร่อย อืมจี๊ดจ๊าดจริง
Work for ASCO?
อันนี้มะขามแก้วแต่เป็นบ๊วยนะคะ อันนี้เป็นแบบมะขามแก้วธรรมดา อันนี้เป็นบ๊วยเคลือบบ๊วย ต้องเปิดทุกอันนะคะ
Oh, I don't I don't send the paperwork either.
อุ้ยอืมหอมปิหอมบ๊วยมาก
So I'll leave it
อืมจี๊ดจ๊าดจริง
They send me when it ships.
นี่มะขามหวานนะคะ เป็นมะขามหวาน
One second, okay?
ชิมให้หมดทุกอย่าง มันจะมีก็มีความเผ็ดด้วย อันนี้เป็นมะขามเปรี้ยวนะ จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดจริง นั่งทำงานอีก ไม่หลับแน่นอน อันนี้เป็นบ๊วยนะคะ บ๊วยจี๊ดจ๊าด มะขามคลุกบ๊วย อันนี้แน่นอนมีความหอมของบ๊วย โอเค เดี๋ยวทำงานก่อน จะเอาไว้ที่ทำงานหมดเลยนะ หาที่วางก่อน วางตรงนี้แหละอะ ไม่ได้แกะกล่องอย่างแพ็กเกจอย่างเดียวนะคะ แกะกล่องงานด้วย เดี๋ยวตัดก่อน นี่ นี่ อินวอยมาด้วย จำได้ไหมคะที่กุ้งทำออกแบบเกี่ยวกับเอกสาร magazine ไปนะ เดี๋ยวเปิดให้ดู อืมนี่คืองานที่กุ้งออกแบบไปเมื่อโม่เดือนที่แล้วนะคะ และนี่มันก็ออกมาแล้ว เห็นไหม กุ้งจะเปิดให้ดูว่างานที่กุ้งส่งไปนะคะ อยู่หน้าไหนเนาะ เป็นนิตยสารของอเมริกานะคะ ชื่อว่า Light Magic น่าจะเกี่ยวกับอุตสาหกรรม Extrusion นะคะ นี่ นี่ไงเห็นไหม เพราะว่าเราส่งไปนะคะ พื้นที่ของเราคือครึ่งหน้ากระดาษนี้นะคะ นี่เห็นไหม ผลงานของกุ้งเอง อันนี้ด้านในเนาะ ด้านในกุ้งไม่เคยเข้าไปอ่านเลย <laughs> เราก็ดูเฉพาะหน้าของเรานะคะ ที่เราส่งไปเป็นพื้นที่เนาะ เห็นไหม คลาสทูอยู่หน้าสารบัญเลยนะคะ จะบอกว่าค่าพื้นที่แพงมาก นี่คือค่าพื้นที่นะ เนี่ย สองพันกว่าเหรียญ ยู เอส แพงมาก แต่มันก็เป็นนะคะงานที่เราค่อนข้างที่จะภูมิใจนะคะ ที่กุ้งแบบว่า เฮ้ย เราสามารถส่งผลงานไปให้แมกกาซีนเขาได้นะคะ แล้วก็คือมันแบบเนี่ย มันแบบมันภูมิใจอ่ะ เป็นงานที่เราภูมิใจอ่ะ ตอนนี้กุ้งกำลังจะทำชิ้นใหม่นะคะ ตอนนี้กำลังไล่ทำพวกนี้นะ เป็นแบบตัวใหม่ อันนี้ยังเป็นตัวเก่าอยู่แต่ว่าสีส้มมาทำเสร็จแล้ว เหลือแต่สีเขียวนะคะ นี่ก็จะเป็นอุตสาหกรรมอีกเล่มหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นสีเขียว อุ้ยนี่ไง นี่ไง อันนี้ก็ผลงานกุ้งนะ นี่ อันนี้จะเป็นอีกอุตสาหกรรม เขาเรียกว่าอุตสาหกรรม die casting นะคะ นี่ก็ผลงานกุ้งเอง แต่อันนี้ไม่แพง อันนี้แค่ พันกว่าเหรียญ ยู เอส นะ แต่ไอ้เล่มเนี้ย เล่มเนี้ยครึ่งหน้า สองพัน กว่า ไปให้บอสดูก่อน Honey
Yeah.
look at my outcome.
Nice car.
<laughs> ส่งงานเจ้านายนะ
Oh, wow, look at this.
Nice, eh?
Yeah, it looks great. Quality's good.
I don't know what about next next this have the more contract comes in.
This is a good one right now.
Good. Change a bit maybe next time, just a bit, but still keep the concept. Nice, eh?
Very, very, very good.
Yeah, I just received right now.
Has a lot of lot of information in it. And graphically it's good too.
Yeah, now you can see I have new computer you great more than before.
The images don't look as good as they should look. The the edges of them are a little bit
It's okay.
not,
I will just fix a bit.
but the the renderings are good enough, eh? You see what I mean?
Yes.
They're, they're a little bit fuzzy, eh?
Yeah, yeah.
On the edge.
Yeah.
I think it's 'cause of the background, but it's great.
No, because the on top the background. I not seeing the cover.
Yeah. I don't know why. It just looks a bit fuzzy, eh?
Yeah, just about when the printing.
Maybe it'd be better with your new computer too.
This is about the printing, honey, not about us.
Lake Park. Yeah.
<laughs> That's a big container. The same.
Mm-hmm. Our competitor.
วันนี้จะมารีวิวทุกอย่างนะคะ รีวิวอาหารทุกอย่าง อันนี้มาฝากคุณพ่อด้วยค่ะ สินค้าไทยในแคนาดานะคะ ก็ถ้าใครไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนนะคะ นี่เลยนะคะ เพจนี้ เพจนี้ซื้อได้ทุกอย่างนะคะ เกือบทุกอย่างจริงๆ ลองถามดูนะคะว่าเขามีอะไรขายบ้าง หรือว่าอยากได้อะไรจากเมืองไทย เขาก็จะ เอ่อ import เข้ามาให้นะคะ สั่งเลย สั่งเลยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ มื้อเที่ยงนะคะ ก็เป็นเมนูพิเศษที่ทางร้านเขาไม่มีหรอก แต่เราให้เขาเอิ่มทำมาให้นะคะ ก็จะมีพี่คนไทยใกล้ๆบ้านเนาะ กุ้งก็จะเหมือนแบบสั่งเหมือนอาหารตามสั่งเลยค่ะ วันนี้เป็นเอิ่มขนมจีบทอดนะคะ พี่เขาก็บอกว่าพี่เขาไม่เคยทำขนมจีบทอด พี่เขาเคยทำแต่ขนมจีบ เอ่อ แบบนึ่งนะคะ นี่น่าทานไหม นี่ อันนี้ของพี่เหมียว ของคุณพอวันนี้มี เดี๋ยวคุณพอเดินมาแล้วค่ะ ของคุณพอมีผัดไทยนะคะ นี่ค่ะ หิวข้าว
Thank you, John. Hi, honey. You're coming in to visit me.
Lee, look, you have to see my lunch today.
I have to pee. Just be one sec.
Have to see my lunch today.
Oh, sorry.
วุ๊บ เอ่อ ไปไหนแล้วชู่โอ้ของเต็มเลย อันนี้ก็อะแดปเตอร์กับปลั๊ก โทรศัพท์นะคะ iPhone สิบสอง คือตัว iPhone ยังไม่มาเลย ปลั๊กมาก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวรับประทานอาหารกลางวันก่อนนะคะ แล้วนี่ก็เป็นรีวิวทั้งหมด ซึ่งใช้เวลาถึง สอง วันนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้นะคะ มารีวิวให้จบเนาะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ